สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์หรือให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับพื้นดวงชะตา อี พี ที่สอง ต่อจาก อี พี แรกที่เคยพูดมาแล้วก่อนหน้านี้ นานพอสมควรประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับ ใครที่ไม่ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับย้อนกลับไปฟังได้เนาะ ซึ่งคลิปนี้จะพูดถึงความลับในดวงชะตาที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนหรือไม่รู้เลยนะครับมาก่อนด้วยซ้ำเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ พื้นชะตาของคนราศีกันย์แล้วก็ลัคนากันย์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบเนาะ ทีนี้ จุดกำเนิดของเราอยู่ที่ตรงนี้ตนุนั่นเองราศีหญิงสาวนะครับพรหมจรรย์ก็คือตรงนี้นั่นเองขยายออกมา ทีนี้เรามาดู จุดกำเนิดของเราจะมีเขาเรียกว่ามันมันมีความลับอยู่นะครับคำว่าลับ คำคำว่าความลับในที่นี้คืออะไร ธาตุธาตุของราศีแต่มันไม่ได้พูดถึงแค่จุดราศีหรือลัคนาอย่างเดียวนะครับแต่มันพูดถึง สิ่งที่มันเกี่ยวพันด้วยนั่นก็คือ กรรมะการงานการกระทำ เวรกรรมนะครับหมายถึงอะไร ตนุเป็นดาวพุธใช่ไหมครับดาวประจำตัว นอกจากคำว่าโลโก้ที่เป็นหญิงสาวถือรวงข้าวยืนอยู่บนเรือ กลางแม่น้ำนะครับก็เคยพูดไปแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปฟังได้รายละเอียดที่ผมแบบจัดเต็มให้เลยนะครับเพิ่มเติมรายละเอียดลึกซึ้งมากๆแล้วก็มียอดวิวที่สูงมากต้องขอบคุณนะที่นี้นะครับในการติดตามเนาะหวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะครับในซีรีส์อื่นๆด้วยนะครับทีนี้จุดกำเนิดของเรายังไม่จบมันมีเยอะนะครับในลักษณะของจุดกำเนิดของเราที่จุดกำเนิดของเราคือวาสนาใช่ไหมครับดาวประจำตัวคือดาวพุธธาตุคือธาตุน้ำนะครับ ดาวพุธเนี่ย อืม ดาวพุธเป็นธาตุน้ำแต่ว่าราศีเป็นธาตุดินนะครับคนละเรื่องเนาะ คือด้วยการที่ดาวเป็นธาตุในทางทักษาที่เป็นธาตุน้ำนะครับครองทิศใต้แต่ว่า เป็นราศีธาตุดินเพราะเนื่องจากว่า ธาตุในราศีจักรมันบังคับนะครับ ไฟดิน ลมน้ำไฟดินเห็นไหมครับลมน้ำไฟดินลมน้ำมันจะสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่มีการสลับที่นะมันจะไฟดินลมน้ำเท่านั้นนะครับดังนั้นราศีกันย์แจ็คพอตได้ดินเนาะก็จะเป็นตรีโกณธาตุตามนี้อย่างที่เคยพูดไปแล้วก็คือพฤษภ กันและมังกรเนาะเป็นราศีธาตุดินทีนี้พอราศีธาตุดิน กัมมะเป็นราศีธาตุลมนะครับ นัยยะสำคัญของธาตุมันปรปักษ์กันนะ อืมดินกับลมอ่ะมันไม่มันไม่เข้ากันนะครับในทางไทยแต่ผมไม่ค่อยชอบไม่ชอบชอบใช้เท่าไหร่เรื่องของการปรปักษ์ธาตุแต่เอานัยสำคัญตรงที่ว่าธาตุมันบ่งบอกของตามดวงดาวหรือราศีหรือดาวไปสถิตแล้วมันมีผลกระทบอย่างไรอะไรประมาณนี้ตีความคนละเรื่องนะครับจะไม่ค่อยเอาลักษณะของธาตุปรปักษ์หรือดีกันเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะเป็นแค่ดวงดาว ทีนี้ กรรมะหมายถึงอะไร ดาวดวงเดียวกัน ก็คือการงานการกระทำเวรกรรมใช่ไหมครับหมายถึงสิ่งที่ทำในชีวิตนี้ ชาตินี้เกิดมาไทม์ไลน์ชีวิตเนี่ยมันคือตัวนี้และยังหมายถึงปัจจุบัน กรรมด้วยนะครับหมายถึงเราทำอะไรอยู่วินาทีเนี้ย นาทีเนี้ยเรามี เรามีเงินเท่าไหร่ เราทำงานอะไร เราชอบสิ่งไหนเราโฟกัสสิ่งไหนอยู่ เรา ในชีวิตเรามีใครอยู่รอบตัวเราบ้าง ประมาณเนี้ย เออเราเหลือเงินกี่บาทเนี่ยครับมีเงินในธนาคารเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ทำงานอะไรอยู่อยู่จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันคือทุกอย่างที่เป็นปัจจุบันทั้งหมดนะครับมันหมายถึง สิ่งที่มัน มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับมันเอาแน่นอนไม่ได้เพราะ ปัจจุบันกรรมเนี่ยมันอยู่ที่เราคิด คือจะมีอย่างสามอย่างนะครับในทางพุทธศาสนาจะบอกว่า กายกรรม วจีกรรมมโนกรรมนะครับแต่ว่าในทางที่ผมคิดก็จะมีคิดง่ายๆก็คือ การคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำนะครับสี่อย่างเป็นตัวกำหนดปัจจุบันนะครับว่า มันจะดีหรือมันจะร้ายนะครับเราจะได้รับผลแห่งการกระทำนั้น ก็คือกรรมะทีนี้ กรรมะการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำสิ่งใดลงไปแล้ว ผลจะต้องมาถึงวาสนาโดยตรงแปลว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับประมาณนี้มันกรรมติดจรวดแต่คำว่ากรรมติดจรวดหมายความว่าดีก็ดีทันตาเลย ดีทันตาเห็นร้ายก็ร้ายทันตาเห็นนะครับดังนั้นเนี่ยแต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องดวงดีกับดวงไม่ดีนะครับมันคนละเรื่องแต่หมายความว่า เรื่องใครทำดีอ่ะมันก็ได้ดีตอบแทนใครที่ทำชั่วมันก็ได้ชั่วตอบแทนประมาณนี้ทีนี้มันอยู่ที่ดาวด้วยว่าดาวมันโคจรแบบไหนในณปัจจุบันบางคนบอกว่า โอ้ บุญก็ทำแล้วนู่นก็ทำแล้วนี่ก็ทำแล้วขยันจนตัวจะแตกอยู่แล้วแต่ยังไม่เห็นดีเลย ก็เนื่องจากว่ามันมีองค์ประกอบเยอะมากครับอืมบางทีดาวร้ายมันมาเล็งหรือเปล่ามาเบียนหรือเปล่า แต่ละบอกเลยนะครับครบรอบอย่างเช่น อ่า คุณคุณลองดูนะ การครบรอบสิบปียี่สิบปีสามสิบปีของอายุอ่ะ ทำไมมันไม่เหมือนกันอะทำไม ดวงดาวมันก็เข้าที่เดิม อย่างเช่นเราเกิดมามีดาวพฤหัสบดีในราศีมีน พอมันครบรอบมาเป็นเกษตรในรอบเนี้ยวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นราศีมีนแต่ทำไมมันไม่เห็นเหมือนกันเลยใช่ไหมครับตอนนั้นยังเรียนหนังสืออยู่ตอนนี้ทำงานแล้วอย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าปัจจุบันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นมันถึงยังไม่สำเร็จหรือมันสำเร็จแล้วเห็นไหมครับมันต่างกันนะมันคือช่วงอายุด้วยนะคือพูดง่ายว่าทักษะไปดู คำพยากรณ์ของผมจะอ้างอิงจากทักษะด้วยเสมอว่า อืมเมื่อสิบสองปีที่แล้วดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ย เรายังเรียนอยู่เลยหรือบางคนเพิ่งเกิดใช่ไหมครับ แล้วตอนเนี้ยเด็กเพิ่งเกิดสิบสองปีมันก็ยังเรียนอยู่ใช่ปะ เออมันก็ยังไม่มีงานทำแล้วมันจะรวยยังไงใช่ไหมครับ ส่วนคนที่ ทำงานแล้ว อ่าไม่ใช่เรียนแล้วตอนนั้นน่ะตอนเนี้ยจบทำงานมันก็เลยมั่งมีหรือบางคนอาจจะยังไม่มั่งมีก็ได้เพราะว่าอาจจะยังหาตัวตนไม่เจอยังหางานที่ชอบที่ใช่ยังไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เนาะประมาณเนี้ยครับแล้วมันก็เด่นเรื่องคู่ด้วยอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยนี่คือไทม์ไลน์ว่าทำไมมันไม่เหมือนกัน เกิดราศีกันเหมือนกันลัคนาเหมือนกันทำไมมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย หลายคนจะงงใช่ไหมครับเนี่ยคือคำตอบ อายุของคนเราไม่เหมือนกันมันจึงทำให้อย่างเช่นคนเกิดราศีกันมีได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยครับเกิดวันเนี้ย จนไปถึงนู่นเลยครับ ร้อยปี ร้อยยี่สิบปีแล้วแต่คนอายุยืนเท่าไหร่ที่สุดของคนราศีกันในโลกนี้ ดังนั้นเนี่ยมันคละกันไปหมดอย่าเหมารวมนะครับคือการพยากรณ์คือการเหมารวมนะแต่คำพยากรณ์ของตัวเราอะห้ามไปเหมารวมกับคนอื่นนะครับดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าเนี่ยเป็นการลักษณะของการ บอกการเตือนการ ให้แง่คิดไว้ มันอาจจะไม่เจอเราก็ได้อย่างเช่นบอกว่าโอ้ราศีเนี้ยมีเกณฑ์จะรวยนะ ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะรวยด้วยกับเขาก็ได้นะครับต่อให้เกิดราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันก็ได้แต่อย่าลืมว่าเราอะทำอาชีพอะไรอันนี้ไม่ได้เหยียดนะสมมติบางคนทำแม่บ้านบางคนยัง ขาย ขายอะไรบางอย่างที่ สมมติขาย ลูกชิ้นอ่ะมันง่ายดีนะครับขายลูกชิ้นไม้ละห้าไม้ละสิบ คุณคิดดูว่ากำไรกี่บาท ลูกชิ้นไม้หนึ่งถูกไหม แล้วคิดว่าจะรวยสิบล้านหรือล้านเอาแค่ล้านหนึ่งนะเอาแค่ล้านเดียวที่ดาวพฤหัสบดีมาเป็นเกษตรเนี่ยถามว่า คนที่ขายลูกชิ้นกับคนที่เป็นแม่บ้านเนี่ย เงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยถามว่าไอ้ไม่ได้เหยียดนะครับแต่ยกตัวอย่าง จะสามารถรวยได้ไหมถูกไหม ต่างกันกับคนที่ลงทุนอย่างเช่นบางคนลงคริปโตบางคน ลงทุนในหุ้นบางคนเอ่อเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ อ่ะไม่พูดถึงเพราะว่ามันตกกระแสไปละมันคงไม่ได้เหมือนแต่ก่อนละแต่ก่อนอาจจะรวยจริงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ก็คือ เลขเจ็ดนั่นแหละนะครับอืมก็มันก็ต่างกันเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนเยอะมันก็ได้ผลตอบแทนที่เยอะอย่างลงคริปโตอย่างเงี้ยครับอืมแต่มันก็สูญเสียเยอะได้เหมือนกันนะก็ต้องระวังแต่สมมติว่าคนดวงขึ้น ต่อให้แม่บ้านดวงขึ้นยังไงหรือต่อเนี่ยดวงขึ้นไงก็คือทุกคนดวงขึ้นในราศีกันใช่ไหมแต่คุณเป็นแม่บ้านกับคุณกำลังทำลูกชิ้นทอดอย่างเงี้ยลูกชิ้นปิ้งอย่างเงี้ย คุณจะได้รายได้เท่ากับคนที่เทรดหุ้นหรือคนที่ ทำอสังหาได้ในหน้าอย่างเงี้ยครับ มันต่างกันมากเลยถูกไหมนี่ไงเงินก้อนเงินที่คุณจับในแต่ละเดือนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครจะรวยหรือไม่รวยดังนั้นเนี่ย common sense เนาะครับก็ก็ดูนิดนึงว่าเราจับเงินในแต่ละเดือนเท่าไหร่แล้วเราจะได้เงินเป็นก้อนอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ยกเว้นคุณไปเสี่ยงหวยรวยเบอร์แต่หวยหวยรวยเบอร์ก็ไม่ได้ว่าจะได้ทุกคนนะครับต้องไปดูในพื้นดวงกำเนิดอย่างตัวผมเองเนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะว่าดาวโชคลาภก็ไปตกมรณะดาว อะไรอะ อย่าว่าแต่ ซื้อหวยรวยเบอร์ง่ายๆเลยครับขนาดทำเหนื่อยแทบตายใช้ความรู้แทบตายยังได้เงินน้อยเลย เออหรือบางทีก็ไม่ได้ก็มีก่อนหน้าเนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ เพราะว่าโชคมันไปตกมรณะไงครับอืมก็คือโชคลาภมันได้จากของเสียของเสียหาย อย่างพวกคุณมีความทุกข์เอาวิ่งมาหาผมผมแก้ให้เนี่ยคือเงินของผม เห็นไหมครับแล้วไม่ได้เยอะด้วยนะเพราะหากินกับความทุกข์ของคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยจะมีตังค์เก็บแพงเขาก็ไม่มีเงินจะจ่ายเราอย่างเงี้ยครับ คนที่เยอะมากมายเราจะไปเก็บมากกว่าคนอื่นก็ไม่ใช่ได้อีกดังนั้นเนี่ยจ่ายเท่าเบสพื้นฐานเท่ากันหมด ดังนั้น ก็ไม่ได้จะรวยมากหรือไม่ได้คือแบบต้องอาศัยความขยันให้ได้มากที่สุด อืมถึงจะมั่งมีกับเขาขึ้นมาได้แต่ก็เหนื่อยมากเพราะว่ามันได้ทีละน้อยทีละน้อยนี่ไงครับเห็นไหม เนี่ยมันกำหนดแล้วว่าคนเราเราต้องเข้าใจ common sense ก่อนว่าเราอะได้เงินเดือนเท่าไหร่แล้วเราจะรวยได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะไอ้จะยกตัวอย่างค่อนข้างยาวหน่อยนะครับแต่ให้คุณเนี่ยเข้าใจพื้นฐานของวิชาโหราศาสตร์ก่อนไม่ใช่ว่าแบบ โอ๊ยฟังง่ายๆเอาคือไม่ได้ว่าช่องอื่นนะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าผมเนี่ย อคติพูดกับคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้อันนั้นคือเขาไม่เข้าใจเข้าใจอยู่ผมก็เข้าใจเขานะแต่ก็ฟังแล้วขัดหูเหมือนกัน ก็ก็ไม่ได้ว่าก็ช่างเหอะตัวใครตัวมันใครใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่พวกคุณเนี่ยเข้าใจผมใช่ไหมเพราะว่าพวกคุณฟังมาอยู่ตลอดเนี่ย คนราศีกันย์เนี่ยติดตามเยอะมากนะครับก็เข้าใจผมว่าเออโอเคก็เข้าใจว่า เราไม่ได้ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใครแต่แค่บอกว่าอย่าไปฟังคนอื่นเขา แบบเอาง่ายๆเขาว่าเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเหตุผลแต่ตัวผมเนี่ยบอกเหตุผลเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นปมด้อยของเรามาก่อนนะว่าแบบตัวผมเนี่ยแต่ก่อนจะดูกับใครมันก็คือเมื่อห้าปีที่แล้วมันไม่ได้บูมแบบนี้ครับมันไม่ได้ดูราคาถูกแบบนี้นะเออเพราะว่าผมเคยพูดกับอ่า ดูดวงส่วนตัวข้างหลังอ่ะเขาบอกว่าโอ้จะดูกับอาจารย์ลักษณ์ดูกับอาจารย์คนที่แบบอาจารย์ช้างอย่างเงี้ยไม่ธรรมดานะเงินเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ไม่สามารถอับเอื้อมได้ถึงนั่นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมาศึกษาเรียนรู้เองไงอืมดังนั้นเนี่ยมันก็คือตรงจุดนี้เนาะก็เลยอยากจะแบบอธิบายให้ฟังอยากจะให้เข้าใจแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่ามันเป็นไสยศาสตร์ที่ผมเคยคิดมาก่อนเพราะตอนนั้นมันยังลึกลับอยู่เนาะมันยังไม่เปิดเผยยังไม่อธิบายแบบเนี้ยไม่มีดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้ก็คิดว่ามันเป็นไสยศาสตร์ไปนะครับทีนี้ อันนี้ไม่ได้นอกเรื่องนะครับแต่อธิบายให้ฟังเนาะคลิปนี้ไม่ได้เป็นการพยากรณ์นะครับดังนั้นเนี่ยก็อธิบายเยอะนิดนึงและยาวนิดนึงก็ต้องขออภัยแต่อยากให้ทุกคนฟังเพราะมันคือไกด์ไลน์นะครับที่เราต้องเข้าใจก่อนแล้วเราจะเข้าใจดวงชะตาแล้วแก้ไขได้ง่ายคนที่ฟังเยอะจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีปัญญาเพราะอย่างน้อยเราอาจจะ adapt ครับ คือหลายคนเนี่ยมามามาดูดวงส่วนตัวบางคนก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไอ้ไม่ได้ว่านะแต่หมายความว่าบางคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่บางคนเนี่ยพูดอะไรปุ๊บต่อยอดเองเป็นเหมือนกับแบบเฮ้อ คือ เรียนวิชาโหราศาสตร์มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากจะรู้อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ว่านะครับแต่หมายความว่าสนับสนุนให้คนเรียนนะเพราะเนื่องจากว่ามันช่วยตัวคุณได้ เรียนไปเถอะนะครับผมถึงพูดไงผมถึงอธิบายแบบนี้ไงว่า ทำไมถึงต้องอธิบายให้ให้หลายๆคนฟังหลายคนไม่เข้าใจบางคนมาแค่ฟัง พยากรณ์อย่างเดียวซึ่งผมไม่ได้เน้นนะครับผมไม่ได้เน้นคำพยากรณ์อย่างเดียวแต่ผมเน้น ให้คนที่ศึกษาเรียนรู้อยู่นะครับเพราะบางคนแค่ฟังผมก็สามารถรู้เรื่องแล้วนะครับพยากรณ์เป็นด้วยซ้ำเออแต่ว่าอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่แต่ก็โอเคก็ก็ก็รู้เรื่องคือพูดอะไรไปก็เข้าใจอะอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ถามว่าใช่ไหมแบบนี้แบบนี้เออก็โอเคก็สนับสนุนครับเพราะมันสามารถคือคุณไม่สามารถมาดูดวงส่วนตัวได้เสมอใช่ไหมครับเพราะมันมีค่าใช้จ่ายที่ จะบอกว่าแพงไหมก็ไม่นะครับแต่ว่าเป็นราคากลางๆนะสำหรับผมเนาะคือเอาให้ทุกคนจับต้องได้และยังมีโปรโมชั่นด้วยในช่วงโควิดนั่นเองนะครับถ้าหมดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นราคาเดิมนะครับ ก็ใครมีปัญหาก็รีบปรึกษาเข้าไว้นะครับเพราะว่าถ้าหมดโควิดแล้วก็เป็นราคาเดิมนะครับ ก็มานานๆนะนะอืมตั้งแต่ สองสาม ประมาณสองปีสาม ประมาณสองปีอ่ะเกือบสองปีครึ่งประมาณนี้ครับที่ผมลดราคามาเนี่ยเนาะก็ ใครแรกๆก็จะเสียแพงหน่อยแต่เขาไม่มีใครโวยนะและส่วนมากจะชอบจะดูจะเพราะว่า ผมพยากรณ์มานานแล้วยังไม่เปิดส่วนตัวเนาะพอเปิดปุ๊บโอ้โห คือ เยอะอะคือดูเยอะเลยอะไรประมาณเนี้ยเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยงสมัยก่อนนะนะครับอืมโอเคประมาณนี้ทีนี้ ดังนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยนะครับตนุกับกัมมะ เราต้องทุ่มเทกับงานนะครับตนุกัมมะแปลว่าอะไรตัวเราต้องทุ่มเทกับการงานเอาจริงเอาจังกับงานหรือพูดง่ายๆภาษาบ้านๆเรียกว่าบ้างานนะครับ คือเป็นคนบ้างานด้วยนะคือแล้วแต่นะใครได้ตำแหน่งเกษตรนะครับมันจะบ้างานนะครับเพราะว่า ดาวดวงเดียวกันเนาะ งานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราต้องแบกภาระครับแบกภาระเรื่องการงานมีหน้าที่ก็ต้องทำให้เสร็จ อ่าเพราะไม่งั้นมันเหมือนกับการผลักภาระให้คนอื่นแล้วเราจะไม่มีวาสนาเพราะว่าอะไรพอมีปัญหาปุ๊บเราผลักงานให้คนอื่นเราเกี่ยงงอนกับงานกลายเป็นว่าคนอื่นก็ไม่เอาเราไว้อะเข้าใจไหมครับจ้างคนอื่นก็ได้คือ ใครก็อยากได้ตังค์ใช่ไหมแต่พอเวลาจ้างเงินมาเสียเปล่าแบบ ทำงานไม่เต็มที่คนก็ไม่เอาไว้หรอกใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเปลืองเสียข้าวสุกอะไรก็ว่าไป ดังนั้นเนี่ย มันมีนะครับกรณีพวกนี้ดังนั้นเนี่ยเราต้องเราต้องระวังนิดนึงดังนั้นเนี่ยคนราศีกันเนี่ยต้องทำงานที่ชอบทำงานที่ใช่ทำงานที่เกี่ยวพันกับตัวเองตัวเองถนัดตัวเองเรียนมาอย่างเงี้ยครับแล้วจะไปได้ดีแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเพราะคนราศีกันค่อนข้างยึดติด คือด้วยการที่ดาวปุตตะเป็นดาวเสาร์มันเครียดมันกังวล นะครับทำอะไรมันรู้สึกแบบคือ perfectionist ทำไมราศีกันจึงต้อง perfectionist คือพูดง่ายๆว่าต้องละเอียดต้องพิถันต้องจุกจิกเพราะว่าต้องการให้ได้ดั่งใจเพราะมันไม่ มันไม่ได้ดั่งใจหรือมันอะไรเงี้ยแล้วมันไม่โอเคมันรู้สึกไม่ดีดังนั้นเนี่ยก็ต้องทำให้มันดีที่สุด ดังนั้นงานก็ต้องทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรสิ่งที่เป็นตัวเราใช่ไหมครับสิ่งที่เราชอบใช่ไหมครับเออดังนั้นเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานตรงจุดนี้แต่ไม่ใช่ว่าไปลาออกนะว่าโอ้อาจารย์พูดอย่างนี้ต้องไปลาออกแล้วไปเอาสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบไม่ใช่ ทำงานอะไรทำไปก่อนแต่ถ้าหลุดจากงานนั้นแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่นะครับประมาณนี้เนาะอย่าไปตกงานกลางอากาศล่ะเพราะว่า คือบางคนน่ะทำก็ดีแล้วแหละเพราะว่าคุณอาจจะเก่งหลายด้านอะไรประมาณนี้ครับคนบางคนเนี่ยเกิดมาเก่งด้านของพรสวรรค์เรื่องของการเรียนรู้ไปเรื่อยๆคือหมายความว่าจับอะไรก็เป็นไปหมดอืมนะครับแต่บางคนเนี่ยโอ้โห เก่งอยู่อย่างเดียวให้ทำอะไรก็ไม่ได้หมดนะครับแต่ฉันเก่งเรื่องเนี้ย ไปสุดโต่งเลยนะครับในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มันแล้วแต่คนนะครับเกิดมาคนเรามีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันพรแต่ว่าบางคนมันมีพรแสวงคือหมายความว่าฉันไม่เคยรู้มาก่อนแต่ฉันพร้อมจะเรียนรู้อะไรประมาณนี้ครับก็สามารถได้เนาะเออก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้ว่ากันแต่หมายความว่าโดยพื้นฐานมันเป็นแบบนี้และส่วนใหญ่มันเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเลือกได้ก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองที่ใช่ตัวเองที่รักแล้วกันแล้วจะไปสู่การงานที่มั่นคงเพราะ มันคือวาสนาตัวตนยกระดับฐานะตัวเองขึ้นมาได้จากการงานแบบง่ายๆเนาะประมาณนี้นะครับดังนั้นก็ โอเค งานจะต้องเป็นลักษณะของการสื่อสารซะส่วนใหญ่การพูดการเจรจาการสื่อสารและเอกสารต่างๆยกเว้นดาวพุธของคุณด้อยเป็นประเป็นนิดเป็น อ่า เป็นประเป็นนิดนอกนั้นถือว่าได้ยกเว้นได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับก็จะรอดนะครับประมาณนี้ยังไงก็ พอ หอมปากหอมคอประมาณนี้หวังว่าจะติดตามซีรีส์ต่อไปนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ